You know that old place near the railway where we used to tag our names to belong somewhere. You know that old grove where we stood in a row, waiting to catch the other flag and hide our own. I see the old house, the one you had to pass to reach the golden yard of the forbidden land. I miss the old days, we found our own ways as we cruised through the street day by day. How did she know that he was so right? You sat together at sunrise. How did he know that she was so right? I know that diamonds can be found. Used to hit and run, we put some records on and let the music replace conversation. Unwise when you're young, we are the 16 sons of the lost and last generation. Always right or wrong, but I sing the song about all we used to do until the break of dawn. Was born in the shade, yes, we are here to stay. From the top of the mountain, we lead the way. How did she know that he was so right? You sat together at sunrise. How did he know that she was so right? I know that diamonds can be found.
วันนี้ความคิดสร้างสรรค์นั้นเลอเลิศได้ถูกต่อยอดและนำไปพัฒนาอีกหลายขั้น เพื่อนำไปสู่การเป็นแสงสว่างแห่งอนาคต หลอด LED ใหม่สว่างดี แต่ไม่ร้อน จึงกินไฟน้อยมาก ประหยัดพลังงานเฉลี่ยถึง 50% คุ้มค่ากว่าจริงๆครับ แถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญ ใช้งานได้ยาวนาน
เกาะเต่าเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่มีทั้งชายหาด และแหล่งดำน้ำดูปะการังที่สวยงาม เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ โดยจากสถิติพบว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนเกาะเต่าประมาณ 160,000 คนต่อปี และมีอัตราการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นทุกๆปี และด้วยสาเหตุการขยายตัวที่เพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวนั่นเอง ส่งผลให้เกาะเต่ามีความต้องการการใช้ไฟฟ้าสูงขึ้นตามไปด้วย จึงก่อให้เกิดปัญหาการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าภายในเกาะขึ้น และจากการสำรวจยังพบว่าเกาะเต่ายังไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างถนนตามเส้นทางสัญจรในยามค่ำคืน ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อปัญหาอุบัติเหตุ และปัญหาอาชญากรรมได้ PEA จึงได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จัดทำโครงการพัฒนาและติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างถนนแบบประหยัดพลังงาน โดยใช้หลอด LED ซึ่งมีความต้องการใช้พลังงานต่ำมาใช้ร่วมกับพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้เอง พร้อมทั้งติดตั้งระบบติดตามการทำงานแบบไร้สาย ให้กับระบบไฟส่องสว่างถนน เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบการทำงานของระบบได้ โดยไม่จำเป็นต้องลงพื้นที่จริงอีกด้วย โดยในปัจจุบันสามารถติดตั้งระบบไฟส่องสว่างถนนไปแล้วจำนวน 165 ชุด ครอบคลุมเส้นทางสัญจรสายหลักของเกาะเต่า และพื้นที่สาธารณะของเกาะเต่า ให้มีความสว่างไสวเป็นที่พอใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ และสร้างความอุ่นใจในความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีครับ
อนาคตคนไทยจะเป็นอย่างไร ถ้าพลังงานไฟฟ้ากำลังจะหมดไป วันนี้ PEA ริเริ่มโครงการ Road to LED เพื่อเปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอด LED ทั่วประเทศ ช่วยประหยัดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้มากกว่า 1,000 ล้านหน่วยต่อปี เราอยากให้คนไทยได้ใช้พลังงานไฟฟ้าร่วมกันไปอีกนานแสนนาน